มาติดตามข่าวจากโซนข่าวทางช่อง PSI Saradee กฎหมายเลข 99 สมาพันธ์ SME ไทยจังหวัดสมุทรสงครามนำโดยคุณมาลินีบ้านรักสุขภาพประธานสมาพันธ์ SME ไทยจังหวัดสมุทรสงครามนำร่องจัดกิจกรรมโครงการส่งเสริม SME 360 องศาสู่ตลาดสากลร่วมกับจังหวัดสมุทรสงครามวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสงครามและบริษัท Smart IoT เทคโนโลยีจำกัดเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากให้แข็งแกร่งเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนสร้างสังคมปลอดภัยตามมาตรการป้องกันโควิด -19 และสร้างนวัตวิถีใหม่แบบ New Normal ตั้งแต่วันที่ 2-6 เมษายน 2564 ณ บริเวณลานจอดรถเทสโก้โลตัสจังหวัดสมุทรสงคราม
ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่สมาพันธ์ SME จังหวัดสมุทรสงครามนะครับร่วมกับทางสมาพันธ์ SME จังหวัดข้างเคียงหลายจังหวัดนะครับที่ร่วมมือกันจัดงานนี้ขึ้นมานะครับเป็นงานที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับในจังหวัด สมุทรสงครามของเรานะครับแล้วก็ทำให้ ธุรกิจ SME นะครับทั้งหลายที่ร่วมโครงการนะครับได้มียอดการขายนะครับเป็นการช่วยกันนะครับขับเคลื่อนเศรษฐกิจของไทยครับ ผู้ที่ออกบูธวันนี้เนี่ยก็มีทั้งส่วนที่อยู่ในจังหวัดสมุทรสงครามแล้วก็มาจาก 5-6 จังหวัดที่มากับสมาพันธ์ SME ของจังหวัดข้างเคียงนะครับแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยรวมแล้วก็ประมาณ100 ล้านนะครับก็คิดว่าในเวลา 5 วันเนี่ยก็จะมียอดการขายอย่างน้อยก็ 2-3 ล้านก็จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจครับ ครับอันนี้เราก็ได้ให้ความมั่นใจไปกับทางสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ทางสังคมนะครับว่าขณะนี้เนี่ย จังหวัดสมุทรสงครามของเราเนี่ยได้มีมาตรการดูแลในเรื่องของปัญหาโควิด -19 มาอย่างดีนะครับทำให้ช่วงที่ผ่านมามีผู้ติดเชื้อไม่มากนะครับทั้งที่อยู่ใกล้กับจังหวัดที่เป็นแหล่งระบาดนะครับแล้วก็มาถึงปัจจุบันเนี่ยเราให้ความมั่นใจได้ว่าขณะนี้เนี่ยจังหวัดสมุทรสงครามของเราสะอาดสะดวกปลอดภัยจากโควิด -19 เพราะว่าผู้ประกอบการก็ดีหรือว่าพี่น้องประชาชนก็ดีก็อยู่ในมาตรการป้องกันโควิดอย่างดีครับ ครับก็ขอถือโอกาสนี้นะครับเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับได้มาแวะชมนะครับ สินค้าต่างๆในงาน SME 360 องศานะครับสู่ตลาดสากลนะครับที่สถานที่จัดงานแห่งนี้นะครับก็คือที่บริเวณของโลตัสนะครับแล้วก็งานนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับแล้วก็อยากจะเรียนเพิ่มเติมว่าขณะนี้จังหวัดสมุทรสงครามของเรานะครับมีความมั่นใจนะครับในเรื่องของความปลอดภัยจากโควิดนะครับก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวชมได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินสถานที่ท่องเที่ยวนะครับวิถีชีวิตแล้วก็กิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้นนะครับก็พร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยวครับ
กลับมาติดตามโซนข่าวได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ